อยากรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมมันจึงไม่มีธรรมในใจไม่มีศรัทธาไม่มี โพชฌงค์เจ็ดไม่มีธรรมไม่ได้พิจารณาข้อธรรมไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นเพราะอะไรอยู่กับความทุกข์อยู่กับสบายๆวันๆอยู่กับว่างๆไปวันไม่คิดไม่อะไร มันเป็นเพราะอะไร
ขอโอกาสสารภาพแล้วกันนะคะ <laughs> เอ่อ เข้าเข้าใจอย่างนี้ค่ะ คือว่า เอ่อ ที่ มันคิดว่ามันมีหลายหลาย step นะ อย่างแรกอันนึงที่คิมเคยที่คิมเข้าใจก็คือว่าพวกที่เคารพครูบาอาจารย์แบบใช้คำว่าด้วยใจนิยมบูชา คือยกท่านขึ้นไปแต่ตัวเองอ่ะมันไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ คือฟังแล้วก็ฟังเหมือนกับอ่านหนังสือเข้าใจแต่มัน
เออยกไว้บนหิ้งพูดง่าย
ใช่ค่ะ ก็
เออเอาไว้บนที่กลับไหว้
อ่ะมันคือ คือเคารพคือเคารพครูบาอาจารย์ แต่ว่าพอถึงภาคปฏิบัติตัวเองเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ปฏิบัติ อันนี้แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก็คือว่าเอ่ออย่างตอนที่พี่น้ำพึ่งบอกว่าคุณน้ำบอกว่าเออทำไมเราไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนเรานิยม ดารา แต่จริงๆเนี่ยมันมีความต่าง เวลาที่เรานิยมดาราเนี่ยเราไปติดเราไปดูเขาว่าเขาชอบอะไรเขาดูอะไรเขาเล่นหนังอะไรเขาทำยังไง คือเรามองเขาแต่ว่าเราไม่ได้กลับมาที่ตัวเองแล้วว่า แล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็นแบบนั้นน่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ได้เป็นภาคปฏิบัติแต่มันเป็นภาคดูคนอื่น อันนี้คือมองมองว่ามันมีความต่างระหว่างการที่เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ครูบาอาจารย์แบบ แบบนิยมบูชา มันไปอย่างนั้นข้างนอกมันไม่ได้กลับมา แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นอีกขั้นหนึ่งอันนี้ก็คือตัวเองก็คือว่า เอา ก็คือใช้วิธีทางโลกในการปฏิบัติทางธรรมธรรมะบอกให้ละตัวตน แต่เราเนี่ยเอาตัวตนมาเรียนธรรมะ เราต้องเข้าใจก่อน ถึงจะยอมวางอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรียนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย มันก็จะเป็นเอาตัวเราปฏิบัติตลอดเวลา มันก็จึง ถึงจะเข้าใจเท่าไหร่ มันก็มีตัวที่ครอบอยู่ก็คือมีผู้ที่จะไปเอา อันนี้สังเกตจากตัวเองนะคะ ยังไม่ทราบคนอื่น มันจึงมีผู้ที่จะไปเอาแล้วก็หวังผลเสมอ ซึ่งมันเป็นวิธีทางโลก แต่ว่าทางธรรมมันไม่ใช่อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ก้าวหน้า มันก็มันก็เลยจะบอกว่ามาก้าวหน้า มันก็ไม่เชิงก้าวหน้า เพราะว่าธรรมะมันไม่มีก้าวหน้า มันมันมีแค่ลาออกอย่างเดียว มันก็มีแต่ปัจจุบัน ก็มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือความเข้าใจส่วนส่วนบุคคลนะคะ
แล้วแก้ไขอย่างตัวเอง พูดมาถูกแล้วถูกโบสแล้วตัวเองอ่ะแก้ไขอย่างตอนเนี้ย
ก็ ก็พยายามแก้ไขอยู่ค่ะ ก็อย่างอย่างวันก่อนที่เรียนหลวงตาว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า หลวงตาบอกว่ามันอันนี้คือรู้สึกเอาเองในความรู้สึกว่า เหมือนบอกให้ปล่อยเรากำลังอยู่บนกลางอากาศเนี่ยบอกให้ปล่อยสิอันนี้คือตัวตนของตัวเองที่ที่ที่ยึดเอาไว้ซึ่งมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่กายเนื้อแต่มันเป็นความรู้สึกมันเป็นตัวตนของเราที่อยู่ในใจเนี่ยยึดเอาไว้เหมือนเป็นยึดลูกโป่งไว้นะถ้าปล่อยปุ๊บตกลงมามันจะตายคือคนที่ยึดตัวเองแน่นๆนะมันจะยึดอย่างนั้นนะคะมันยึดในใจเนี่ยมันยึดอย่างนั้นน่ะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะ เราเพิ่งจะมาเข้าใจ ขึ้นแล้วก็เข้าใจมากๆเมื่อคืนนี้ค่ะว่าไอ้ที่เอาตัวเราปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยอ๋อมันคืออย่างนี้เองคือจริงๆมันมันไม่ได้เข้าใจโพะแต่มันค่อยๆเข้าใจเหมือนเหมือนขัดค่อยๆขัดมันโง่เยอะอะมันค่อยๆขัดอย่างนั้นนะคะ
ไอ้คำพูดเมื่อกี้น่าสนใจนะผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่งเข้าใจเมื่อคืนนี้ว่าอ๋อเราตัดไปปฏิบัติเราปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยคือเอาตัวตนเอาตัวเราไปปฏิบัติไม่ได้ปล่อยวางความเป็นตัวตนตรงเนี้ย นายช่วยเห็นยังไงรู้ยังไงเข้าใจยังไงว่าเมื่อก่อนเนี่ย ที่เอาตัวตนไปปฏิบัติ ไม่ได้ปล่อยวางตัวตน ไม่ได้การไม่ได้ปฏิบัติด้วยการปล่อยวางตัวตนแต่ที่ผ่านมาผิดตลอดเลยคือเอาตัวตนไปปฏิบัติเพื่อตัวตน ไหนลองอธิบายดิตรงนี้
เพราะว่า คือมีความคือคุณสังเกต
เอาเมื่อก่อนนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เอาที่เอาตัวตนไปปฏิบัติเพื่อตัวตนเพื่อตัวเราเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ คือทำทั้งหมดเนี่ยคือมันมีหมายไว้ว่าเราจะไปถึงอะไรถึงแม้ว่าเราจะฟังหลวงตาให้ตายเถอะว่ามันมีตัวว่าตัวตนจริงๆมันไม่มีไอ้ไอ้เราที่จะไปเอาอะไรเนี่ยมันไม่มี แต่มันไม่ได้เชื่อลงถึงที่สุดอ่ะมันยังไงยังไงก็เป็น ลึกๆลึกๆลึกๆเลยเนี่ย ก็ทำสารพัดเพื่อที่จะละเพื่อที่จะได้ ถ้าฉันละตัวนี้เรามี next step มี milestone ว่า ถัดไปวันนี้เต้ยก็พูดถึงเรื่องธงสีฟ้าเปลี่ยนเป็นธงสีเขียวถัดไปเป็นธงสีแดง ไปยังไงให้ละเอียดให้เข้าใจเท่าไหร่แต่จริงๆข้างหลังเนี่ยก็มีผู้รองรับหวังผล ตราบใดที่ไม่มีที่ที่ไม่สามารถที่จะเห็นได้ว่าไอ้ผู้หวังผลนั้นน่ะ ก็เป็นสังขารไม่มีอยู่จริงเนี่ย ทำอะไรก็ตามจะให้เห็นคนพูดคนพากอยู่เท่าไหร่ก็ตามแล้วก็มีตัวใหญ่ที่ครอบเราอยู่ ว่าฉันจะรอว่าอ่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าใจขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วฉันจะได้อะไร มันก็เลยเป็นแบบนี้มันก็เลยวนอยู่นั่นเองไม่ไปไหนอันนี้คือความเข้าใจมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วแล้วความเข้าใจใหม่ปฏิบัติยังไง
ความเข้าใจใหม่ก็ ก็ไม่ทำอะไรก็ยอมไปเลยยอมไปเลยว่าไอ้ที่ว่าผู้ที่รอที่จะเอานั่นน่ะมันก็ไม่ไม่ใช่เราเหมือนกันมันก็เป็นความคิดเหมือนกันมันก็เป็นสังขารมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่แค่รู้สุดท้ายแล้วธรรมะก็ไม่มีข้างหลังก็ทิ้งไปเพราะมันไม่เหลือไม่มีแล้วข้างหน้าก็ไม่ต้องไปเอาอะไรเราก็อยู่กับปัจจุบันก็รู้อยู่ ก็ก็ก็รู้ก็รู้ไปอันนี้คือความเข้าใจมันเป็นอย่างนี้คือรู้รู้ว่ามันเป็นสังขารก็ดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อยู่แค่นี้ชีวิตมันก็สั้นๆไม่เหลืออะไรไม่เหลือข้างหน้าไม่เหลือข้างหลัง มันก็ไม่มีอะไรจะไปเอาอะไร แล้วก็แต่มันก็ ก็ก็ก็ได้เข้าใจขึ้นมาแค่นี้ค่ะส่วนทำได้แค่ไหนก็
แล้วแล้วมีตัวตนของเราไปรู้ไหม ปัจจุบันน่ะปัจจุบันขณะมีตัวตนของเราพูดถูกแล้วเราไม่มีข้างหน้าไม่มีข้างหลังไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบันขณะ แล้วในปัจจุบันขณะที่ก็รู้ไปเรื่อยรู้ก็ ก็รู้ไปเรื่อยๆก็รู้อะไรก็รู้อย่างนั้นแหละ แต่นี่มันมันไอ้ไอ้ผู้ที่เป็นรู้เนี่ยมีตัวตนไหมมีตัวเราไหม
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีค่ะ
เรารู้ได้ยังไงว่าบางครั้งก็มีมี ผู้รู้เป็นเป็นมีตัวตนกับบางครั้งไม่มีผู้รู้เป็นตัวเราเราสังเกตออกยังไงใน ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสำคัญมากที่จะให้คนอื่นเขารู้เรื่อง เรารู้ได้ไงว่ามันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันระหว่างเอาตัวเราไปรู้กับรู้โดยไม่มีตัวเรา หรือเรียกว่าเอาตัวเราไปรู้กับรู้ตัวเรา หรือว่า รู้โดยไม่มีตัวเรากับเอาตัวเราไปรู้เนี่ยมันไม่เหมือนกันมันฟ้ากับดิน ไหนเลยตรงเนี้ย เรารู้ได้ยังไงเมื่อกี้เราพูดเมื่อกี้เองเราเป็นคนพูดเอง เราแยกตรงนี้ออกได้ยังไงมันมีมันมีในใจมันมันเห็นอะไรรู้เห็นยังไงมันถึงแยกออก เพราะไอ้นี่มันต่างกันฟ้ากับดินนะ ถ้าเอาเราตัวเราไปรู้เนี่ยมันยังไม่ได้เข้าปฏิบัติธรรมอะไรเลย มันคือกิเลสเต็มเต็มเลย แต่ถ้ารู้เราเนี่ย หรือรู้โดยไม่มีตัวเราเนี่ย มันเริ่มเข้าสู่กระแสธรรมแล้ว ที่เราบอกว่าเออมันก็ยังหลงบ้างเอาตัวยังรู้มีตัวเราบ้างแล้วก็ก็ เดี๋ยวก็เออรู้เท่าทันก็รู้เป็นรู้ไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวเราเป็นผู้รู้อันนี้ก็เริ่มเข้ากระแสธรรมแล้วแต่เพียงว่าหลงเป็นแค่บางขณะจิตขณะจิตปัจจุบันน่ะหลงเป็นขณะจิตปัจจุบันหลงขณะปัจจุบันคือหลงบ้างไม่หลงบ้างถ้าอย่างเนี้ยครบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขโดยสมมุติก็บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สกิทาคามีหรืออนาคามี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อรหันต์ถ้าไม่หลงเลยรู้โดยไม่มีตัวตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็อรหันต์ร้อยเต็มคือไม่มีตัวตน ของเราไปยึดสิ่งที่ถูกรู้และยึดผู้รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็บรรลุอรหันต์เลย อ่ะตรงเนี้ยเราแยกออกยังไงตรงเนี้ยอยากจะรู้เหมือนกัน
คือ คือมันรู้ตอน คือมันรู้ตอน ตอนยึดไปแล้ว แล้วมันก็เอ๊ะขึ้นมา อ้าว เมื่อกี้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างนั้น
มันยึดไปแล้วเราก็เอ๊ะขึ้นมารู้ว่าว่ามันมีการยึดไปแล้วคือว่าเลยรู้ว่ามีตัวตน เรารู้ได้ยังไงว่ามันมีการยึดไปแล้ว
มันเหมือนมีการตั้งใจจะทำอะไร ตั้งใจจะเอา
ดูจากพฤติในจิต
ใช่ค่ะ
พฤติของจิตว่ามันมีการตั้งใจจะไปกระทำอะไรเพื่อตัวเราเองเอาตัวเราไปกระทำเพื่อตัวเรานี่คือการยึดแล้วมีตัวตนแล้วเอาเก่งมากนะแต่เห็นอย่างนี้เป็นขณะจิตปัจจุบันได้เก่งมากนะถึงขั้นนี้ เนี่ยขั้นนี้มันจะตกกระแสแล้ว แล้วถ้ารู้ไม่มีตัวตนรู้เราแล้วก็เป็นรู้ที่ไม่มีตัวตนหรือไม่มีตัวตนของผู้รู้ ไม่มีตัวตนที่ไปยึดทั้งสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้มันมันเป็นยังไง เราเห็นยังไงรู้ยังไง
มันมันไม่ได้เห็นเป็นยาวๆค่ะมันคุณคิดว่ามันเห็นเฉพาะสำหรับคุณเองนะคะมันเห็นที่บอกว่าเห็นก็คือเห็นตอนที่เอ๊ะอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็ ก็ไม่ทำอะไรก็ ก็ก็มันก็ได้แค่มีสติรู้ตัวไปส่วนมันจะเอ๊ะได้บ่อยแค่ไหนก็มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันเลือกเอ๊ะไม่ได้ เพียงแต่เมื่อก่อนเนี้ยก็จะพยายาม พยายาม ตอนนี้ก็พยายามน้อยลง
พยายามจะไม่ให้หลงพยายามจะไม่ให้มีตัวตนของผู้รู้พยายามไม่เอาตัวเราไปเป็นผู้รู้
ใช่ แล้วเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นว่าพอหลวงตาบอกว่ามันมีตัวหมายตลอดเวลาว่าเธอหมายว่าเราก็รู้อยู่ในใจว่าเออหมายไปนิพพานมันไม่ถูกแต่มันก็มีหมายความว่ามันก็หมายว่าหมายไปนิพพานนี่ไม่ถูกไปปฏิเสธตัวเราที่มันเป็นปฏิเสธสังขารนั่นนะคะก็คือมีความไม่ชอบสังขารบางอย่างที่เราเป็น ก็คือมีมีมีบวกลบไอ้อย่างนั้นก็ก็แสดงว่าเราไม่ได้เป็นนิวทรัลมันถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราทำไมเราต้องไปเดือดร้อนกับมัน ก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆสอนนะคะ เออว่าถ้าถ้าเราไม่ได้เป็นถ้าเราถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความไม่ชอบอะไรในตัวเราเนี่ยไม่ชอบที่มันเป็นอย่างนั้นหรือชอบที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเรามีบวกลบทำไมเรามีบวกลบได้ก็เพราะว่าเราให้ค่าทำไมให้ค่าก็เพราะเรามีเราตั้งอยู่อันนี้คือก็ย้อนกลับมาอย่างนี้ค่ะ
สาธุนี่ละเอียดมากนะเนี่ยนี่ละเอียดมากในปัจจุบันขณะเลยเก่งมากนะเนี่ยนี่ชัดเจนชัดเจนชัดเจน ถูกต้องแล้ว ทางเดินถูกต้องชัดเจน เพียรเข้านะ เนี่ยเพียรแบบเนี้ย ชัดเจนแล้วนี่เรียกว่าเข้าสู่กระแส เป็นโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอัตมรรคอรหัตผลอันนี้เข้าเข้าสู่กระแสของมรรค แต่ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนเป็นผล เรียกว่าเข้าสู่กระแสของมรรคแล้ว อันเนี้ย เรียกว่าพระสงฆ์สาวกของตถาคตมีแปดจำพวก โสดาปัตติมรรค เริ่มตั้งแต่มรรคก่อนยังไม่เป็นผลเห็นแบบนี้เห็นรู้ชัดแบบนี้ โสดาปัตติมรรคแล้วก็โสดาพอเป็นผลแล้วก็โสดาปัตติผล แล้วก็สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตมรรคอรหัตผล ดังนั้นผู้ที่ตกกระแสของมรรคแล้วเนี่ย แม้แต่อยู่ในขั้นเห็นอยู่รู้อยู่ละอยู่ปล่อยวางอยู่ เนี่ยก็เรียกว่า เป็นพระสงฆ์สาวกเรียกเป็นพระสงฆ์หมดพระสงฆ์สาวก เป็นพระสงฆ์สาวกดังนั้นพระสงฆ์สาวกไม่ได้หมายถึงผู้ที่ห่มผ้าเหลืองนี้ คือผู้ที่เข้าสู่กระแสใจเข้าสู่การรู้การเห็นเข้าสู่ของ เป็นโสดาปัตติมรรคเข้าสู่การรู้การเห็นแล้ว แต่มันยังมันมันยังไม่แจ้งชัดที่ใจในการที่มันลงลงแก่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ลงแก่ใจถ้ามันลงแก่ใจก็เป็นปฏิผลเป็นผลอันนี้เป็นมรรค ดีแล้วล่ะที่เห็นในเช่นนี้ อันนี้ก็เพียรนะเพียรอย่างนี้เนี่ยเพียรเพียรอย่างนี้เนี่ยเห็นถูกต้องแล้วล่ะรู้เห็นอย่างนี้เข้าใจถูกต้องแล้ว เพียรอย่างนี้ก็คือเดินในกระแสกระแสของมรรค